ไส้อะไรค่ะไส้เดียวกันหมดเลยบ่
จ้าใส่บักพร้าวถั่วเหลืองรวมกันแผ่นหนึ่งสิมีสองไส้นะจ้า
อ๋อ อุ้ยร้อนๆเลยด้วยนะคะ
จ้า
ร้อนๆเลยค่ะ ขนมถังทอง ถังทองหรือเขาเอิ้นถังแตกเนาะค่ะแม่นบ่
ถังแตกจ้า
ค่ะอ่ะเอาแค่นี้
อันยี่
ชิ้นละห้าบาท
จ้ายี่สิบบาทห้าแผ่นจ้ะอีกแผ่นหนึงจ้า
โอ้ ร้อนๆเลยค่ะร้อนๆเลยค่ะนี่ทำสดๆใหม่ๆเลย
จ้า จ้า
ขอบคุณค่ะ
จ้า
โอ้แป้งข้าวเจ้าผสม
จ้า
อ๋ออืมค่ะขายดีนะคะเจ้าประจำ
จ้าก็ขายอยู่นี่ได้ประมาณสิบปีแล้วหรือจ้า
ว้าไม่กล้าสิบปีแล้ว
อยู่ได้สิบปีได้อยู่จ้า
เออขายดีเนาะค่ะเป็นบ่
ก็ขายได้อยู่จ้าก็พอได้อยู่จ้า
อ๋อค่ะ แผ่นละห้าบาท
จ้าแผ่นละห้าห้าแผ่นยี่
ห้าแผ่นยี่
อ่า
อ๋อ
แผ่นละห้าห้าแผ่นยี่จ้า
น่าอร่อยมาก อืมค่ะส่วนผสม อันนี้แป้งอะไรเนาะค่ะนี่
เฮ็ดอัน ขนมเฮ็ดให้ขนมฟูน่ะจ้ะ
โอ้เฮ็ดทำให้ขนมฟู โอ้มะพร้าวอุ้ยค่ะเครื่องอันนี้ถั่วเหลือง อ๋อน้ำมันใส่ อืม ตลอดตลอดวันเลยบ่ค่ะนี่ทำ
จ้าเฮ็ดประมาณฮอดเที่ยงก็เช้าแล้วจ้ะ
โอ้เที่ยงก็โอ้ขายดี
จ้าเที่ยงก็คือกลับบ้านแล้ว
อืม อืมแป้งที่ผสมไว้แล้วค่ะ
จ้า
แค่นี้จบ ประมาณกี่นาทีบุ่นนะคะสุก
นาทีหนึงก็สุกแล้วจ้ะ
นาทีหนึ่งก็สุกแล้ว
จ้ะ
ร้านขนม คุณพี่อยู่ตลาดราชวัสดุชุมแพเนาะอยู่ตรงทางเลี้ยวเข้าบขสนะคะ
จ้า จ้า
เข้าบขสน้อยบขสใหญ่ของชุมแพเขาค่ะ มาได้เลยค่ะ
จ้าอยู่หม้องนี้อยู่หม้อง บขสใหญ่นะจ๊ะเพราะว่าเลี้ยวเข้าทางนี้เนาะนั่นบขสน้อย
ค่ะ เอาค่ะ อยู่ตรงบขสใหญ่ค่ะ คุณพี่ คุณพี่อย่างบุญนะคะ ซื้ออย่างค่ะ
สนุกค่ะ
ซื้อนกค่ะ คุณพี่นกค่ะ ขายมานี่สิบกว่าปีแล้วค่ะ
ประมาณสิบปีได้อยู่
ขนม สิบปีสิบปีเนาะสิบปีค่ะโอ้เนี่ยค่ะ
จ้า
น่าอร่อยมาก แป้ง อันนี้เป็นร้านของคุณพี่ค่ะ ราชาถังทองแผ่นละห้าบาท ทางเลี้ยวทั้งฝั่งขวานะคะเลี้ยวเข้าบขสใหญ่ของชุมแพ เยื้องๆกับเซเว่นนะคะ จ้ะนี่คุณพี่กำลัง โอ้ก็ใช้เวลาไม่นานนะพี่เนาะนาทีเดียวก็สุกแล้ว
จ้า
แป้งข้าวเจ้าผสม ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ ที่ติดตามคลิปสาวอีสานบ้านทุ่ง ขนมถังทองของพี่นกค่ะ อยู่ตลาด บขสเนาะค่ะบบขสใหญ่ชุมแพเฮาค่ะ ขายดีโอ้คุณยายมาอุดหนุน คุณยายมาตลาดมาอุดหนุน ขนมแซ่บๆห้าแผ่นยี่สิบบาท เป็นร้านเล็กๆค่ะ แต่ว่าเพิ่นก็มีลูกค้าประจำหลาย คนผ่านไปผ่านมาค่ะ ราชาถังทอง ใส่บักพร้าวใส่น้ำตาลแล้วก็ใส่ถั่วเหลืองค่ะ เสร็จแล้วเรียบร้อย ร้อนๆ คำแซ่บๆค่ะ อืม แซ่บแล้วค่ะ ขนมโบราณขนมกิน นั่งกินเล่นแซ่บมันบักถั่วค่ะ มันถั่วแล้วก็เอ่อหอมบักพร้าว มันบักพร้าวมาพร้อม มีความหวานของน้ำตาลค่ะ